ครับสำหรับอันนี้ก็จะพาพี่น้องเนาะ มาชมมาดูตลาดกันนะครับแวะชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นลองกองนะครับเนาะ ครับลองกองที่มาจากใต้นะครับพี่น้องนะ นะครับโอ้แม่ค้าก็ พ่อค้าก็ ขายดิบขายดีครับวันนี้นะนะครับ อ่า พี่น้องทุกท่านก็มาจ่ายตลาดกันเยอะนะครับประชาชนเนาะ อ่า มาเที่ยวมาดูกันมาหาซื้อของนะครับ วิถีชีวิตของคนไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องนะฮะ มีความสุขครับพี่น้องเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยนะ บ้านเมืองเราเนี่ยไม่มีสงครามนะพี่น้องนะ จะซื้อจะหาจะกินอะไรก็ได้ครับนี่เป็นเอ่อปลาปิ้งนะพี่น้องนะ เขาเรียกที่เขาจะเอาห่อ ใบตองแล้วก็เอามาปิ้งเนาะ ลอยนะนะครับ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆแซ่บอีหลีละผู้สาวนะที่อยู่ทางภาคอีสานก็ดีนะที่อยู่ทางภาคกลางก็ดีนะ ภาคตะวันออกนะครับอ่า ภาคใต้นะครับ นะทุกท่านก็เป็นคนไทยนะไม่ว่าจะเป็นคนเหนือนะครับอ่า คนเหนือ อยู่ทางภาคอีสานบอกผู้สาวเออแซ่บๆกินข้าวเหนียวตัว เออแซ่บครับ กินแกมกับตำบักหุ่ง ก็แซ่บก็นัวหลายพี่น้องนะหาอยู่หากินแถวนี้แหละครับอนุรักษ์สื่อเจ็ดสายแนวก็ได้ <laughs> นะครับเออก็มาเบิ่งไหมนะเอออาหาร ทางเหนือนะอืมเนี่ย นี่แหละฮะวิถีชีวิตของเราเนาะ นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละครับพี่น้องนะ เออตรงนี้ก็ตักแล้วนะครับตักแม่ค้าก็ตักละห้าสิบบาทนะถุงละห้าสิบบาทนะครับ อ่าก็แล้วแต่เนาะ บางท่านก็อาจจะมี สมาชิกในครอบครัวเยอะเราก็ เออซื้อไปตามนั้นแหละพี่น้องนะคนเยอะก็ซื้อเยอะนะครับ อย่างผมเนี่ยคนเดียวนะพี่น้องตัวคนเดียวนะก็ซื้อ อะไรก็กินได้ทั้งหมดนะครับทุกวันนี้ไข่ก็สองสามฟองก็อิ่มนะ <laughs> มาม่าซองหนึ่งนะก็อิ่มแล้วนะผมเนี่ยนะเออนี่นะหาดูหากินกัน นะครับตลาดสดนะครับ เออคนไทยวิถีชีวิตของคนไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับทั่ว แต่เออจะมีที่ว่าไม่เหมือนก็คืออาหารท้องถิ่นนั่นแหละครับนะอย่างภาคอีสานก็สิมีเออตำมะฮุงไปแกง แกงเป๊ะไปสั่นนะเออแซ่บๆกับพี่น้องเออ เฮ็ดอย่างน้อผู้สาวเออ <laughs> อ่าน้องเขาทำอะไรนะครับพี่น้องนะ ผมก็ไม่เคยรู้นะ เอออาหาร เออขนมอะไรของเขาก็ไม่รู้นะเขาจะขายเป็นหมี่ นะเอาใส่กล่องขายนะครับ อันนี้ บางท่านก็รู้จักนะบางท่านก็เคยกินนะฮะ เออนี่แหละลักษณะของหมี่เขาจะบรรจุกล่องขายนะครับสามสิบบาทนะ เออ สิบบาทห้าบาทก็มีนะพี่น้องนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเออ กำลังทรัพย์ของแต่ละท่านเนาะอืม มีเงินเยอะก็ซื้อเยอะครับมีเงินน้อยก็ประหยัดหน่อยนะฮะ เอ่อช่วงนี้ก็เป็นช่วงเอ่อดิจิทัลวอลเล็ตอ่านะครับรัฐบาลเขาก็ เอ่อมาช่วยเหลือคนยากคนจนนี่แหละกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะชาวบ้านชาวนานะครับ อ่าคุณยายท่านก็ขายแตงโมนะ ขายดิบขายดีนะตรงนี้ตรงมุมของตลาดเนี่ยนะฮะ เออก็มีน้อยนานะครับบ้านผมมีเยอะนะน้อยนานะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับพี่น้องนะครับที่ตลาดเขากองเท่าหัวนี่พี่น้อง <laughs> ยี่สิบบาทนะครับ เออขายถูกนะผลไม้ที่ เอ่อที่ จังหวัดแพร่เนี่ยพี่น้องนะขายถูกนะครับ แล้วก็มีเขาทำการเกษตรด้วยนะครับการเกษตรเกี่ยวกับสวนครัวนี่นะครับนะเออเอออันนี้ก็เป็นมะเขือยาวนะครับเอามาผ่านนะพี่น้องนะผ่านบางๆนะครับ แล้วก็เอามาทอดนะครับใส่กระทะทอด นะครับชุบแป้งเลยนะฮะชุบแป้งทอดแล้วก็ เอาไปกินแก้มกับน้ำพริกกะปินะพี่น้องนะ อร่อยนะครับ เออเอาไปกินแก้มกับน้ำพริกกะปิ อร่อยอร่อยอย่างกับว่านั่นแหละครับนะ เออกินข้าวสวยร้อนๆนะครับ นี่นะฮะ โน้นก็มีเยอะแยะนะครับกับข้าวนะ หาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้องนะครับ ชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับเดี๋ยวผมอนุรักษ์ก็ไปหาซื้อก่อนนะครับ อนุรักษ์ก็จะไปซื้อปลาเผานะพี่น้องนะ ตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับปลาเผาตัวใหญ่นะ นะ นั่นแหละนะ เออโอ้ยหลานสาวนะมาขายอะไรลูกนะ เออนะครับเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่เด้อนะครับ เออด้านหน้าของตลาดนะพี่น้องนะ นะครับเออบางท่านก็ได้กับข้าวแล้วก็กลับบ้านละเออสมใจละนะเออ นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของตลาดนะครับบรรยากาศยามเย็นของ จังหวัดแพร่นะครับอืมเดินไปเดินมานะชายตลาดก็ไปมีความสุขนะครับเออ คุยโทรศัพท์กันไปนะฮะ อืม ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากหนูด้วยนะคุณแม่ว่าซั่นนะนะฮะ เออ มาหากินกันไปนะครับ นี่ก็ลอตเตอรี่นะครับ นั่นนะผมอาจจะซื้องวดนี้สองศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง <laughs> สองศูนย์หนึ่ง ผมซื้อไปแล้วนะครับ จะออกหรือไม่ออก ก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่อนุรักษ์ให้นะครับผมนี่ไม่ส่งเสริมเรื่องการพนันนะผมก็ซื้อเสี่ยงโชค ลุ้นไปอย่างนั้นแหละครับพี่น้องฮะ เกิดมาให้ชีวิตมีลุ้นบ้างก็จะดีนะพี่น้องนะเอออันนี้ก็ลองกองนะครับเราขายโลได้สิบบาทเนี่ยนะฮะ อันนั้นก็แก้วมังกรนะ ถูกๆนะพี่น้องนะเนี่ย สิบบาทเองก็ขายโลแล้วเขาได้กำไรแล้วนะฮะ นี่นะฮะอีกมุมหนึ่งของนะฮะจูงลูกจูงหลานมา มาหาซื้อกับข้าวกันนะครับ ชอบอย่างไหนก็ซื้ออย่างนั้นนะพี่น้องใช่ไหมฮะเอ่ออิสระเสรีเนาะเกิดมาเป็นคนไทยนี่มีความสุขครับ นะประเทศเพื่อนบ้านนี่มีแต่สงครามนะแต่ไทยนี่โอ้ยนะ นะครับ ก็เป็นที่ปรารถนาของต่างดาวนั่นแหละครับนะ มาหาอยู่หากินในประเทศไทยนะครับ เออตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับคุณยายท่านก็ขายทุเรียนนะพี่น้องนะเออเดี๋ยวจะพามาดูทุเรียนชุมพรนะครับ มาดูคุณยายปอกนะฮะ วิธีแกะทุเรียนนะแกะง่ายนะคุณยาย <laughs> ทุเรียน นะครับแต่ผมชอบกินกรอบๆแบบพี่น้องนะ อร่อยนะครับทุเรียนกรอบเนี่ยนะ อืม เอ้าคนหนุ่มรูปหล่อจังนะอ่าคนแพร่นี่หล่อนะ อืมเนาะ เออ นั่นแหละครับ เอาเป่าเข้าไปอันนี้เป็นทุเรียนชุมพรนะครับทุเรียนใต้สังเกตดูดีๆนะทุเรียนใต้เนี่ยเปลือกจะบางนะพี่น้องนะครับเปลือกบางนะ สังเกตดูคุณยายเอาคุณยายว่าไงเออ เออคุณยายหาอะไรก็ไม่รู้เอาง้างเอาหนึ่งสองสามเออเออนี่แหละฮะออกมาแล้วครับผมเป็นภูสวยจังนะคุณยายนะ ภูเหลืองๆนะอันนี้ทุเรียนใต้สังเกตดูเปลือกนะจะจะบางๆแบบนี้นะนี่นะฮะ ทุเรียนใต้นะฮะอืม อืมน้ำลายไหล นะอนุรักษ์ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบ นะครับผมชอบกินกรอบๆนะกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บนั่นนะครับโอ้โหอร่อยมันมันดีนะพี่น้องนะ อืมถ้าไปซื้อก็บอกว่ากรอบมีไหมพ่อค้า พ่อค้าก็มองหน้านะอืม นั่นแหละครับ เอา คุณยายก็แกะเอามันแกะง่ายนะคุณยายนะ เออก็ขายใส่ กล่องใส่อะไรขายกันไปนะครับ นะอาชีพของพ่อค้านะครับ หาเงินหาทองนะครับ นี่นะฮะ หาอยู่หากินกันไปนะครับ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ไปเออ ที่มันไม่ดีเนี่ยทำไม่ดีเราก็ไม่ทำนะพี่น้องนะครับเออ นั่นแหละครับไปทำอาชีพที่สุด เออก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องนะนะครับขอขอบคุณนะครับนะอนุรักษ์ศูนย์เจ็ด Channel ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับอนุรักษ์ด้วยนะครับนะครับคนหล่อๆที่เห็นนี่นะครับ <laughs> นะครับ